สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเด้อจ้า วันนี้ยายตั๊กแตนก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่านะคะทักทายกันเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง วันนี้ตั๊กแตนพากินปลาเผาเด้อจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดรสรสเด็ดจ้ะ ไม่ได้กินนานแล้วจ้ะพี่น้อง ปลาเผาหอมๆจ้า กินกับผักหลายๆคือเก่าจ้ะพี่น้อง มากินมากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆนำกันคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องป้องปายกินปลาเผาแซ่บๆจ้ะมื้อนี้ มีผักหลายๆเนาะค่ะมีขนมจีนของเฮาเนาะจ้า กินกับขนมจีนน้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มแซ่บมากเลยจ้ะพี่น้อง ผักมาหลายๆผักมาเป็นสวนนะจ้ะมีผักกาดขาวผักสลัด ผักชีฝรั่งเนาะจ้า โหระพาก็มีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินเมี่ยงปลาเผาเด้อจ้า เมี่ยงใส่ผักจ้าบ่ได้กินนานแล้วเนาะค่ะหลายเดือนแล้ว ลองจักมื้อเนาะจ้าแซ่บๆจักมื้อเนาะจ้าปลาเผาเนาะจ้าพี่น้อง น้ำจิ้มสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องสุดยอดแซ่บค่ะ อืม ปลาเผาเนื้อหอมๆเนาะค่ะ ขนมจีนของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ปลาเผาตัวใหญ่ๆผักหลายๆจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ้า แซ่บสุดยอดอีกแล้วจ้า ทักทายเด้อจ้าเพื่อนๆทุกคนมากินเมี่ยงปลาเผานำกันเด้อจ้า อืม แซ่บสุดยอดเด้อจ้า อืม ปลาตัวง่ายๆเลยจ้ะ เนื้อหลายหลายจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักเมนูนี่ก็หากินกันได้เนาะจ้ะพี่น้องง่ายๆเนาะค่ะ อยู่บ้านของเราเนาะจ้ะพี่น้อง อืม อืม เมี่ยงกับผักหลายๆเนาะจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง เมนูเพื่อสุขภาพนะจ๊ะมีผักกับปลาจ้ะ กับขนมจีนเนาะค่ะเนาะปลามันก็ ย่อยง่ายเนาะค่ะ ก่อนจากกันเอาจะคำใหญ่ๆเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่เนาะจ้ะ ปลาก็หอมเนื้อหลายๆนุ่มๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เมนูนี้ผู้ใดก็มักเนาะจ้ะ แซ่บคักเนาะจ้ะ น้ำจิ้มจ้ะพี่น้อง อันนี้เนาะจ้ะ อืม ปลาเกือบเมื่อโตหนึ่งเนาะจ้ะกินหลายแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ตั๊กแตนก็ขอจบคลิปก่อนนะจ้ะคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อจ้าถึกใจบ่ลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าตั๊กแตนก็สิมีเมนูเด็ดๆมาฝากคือเก่าเด้อจ้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้า